สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันใน Random ที่ว่าความพิเศษในตัวคุณที่เขาหาไม่ได้จากคนอื่น เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ใบแรก พลังงานธาตุดินมาเลยนะคะ Knight of Pentacles Five of Wands พลังงานธาตุดินธาตุไฟ Temperance ราศีธนู คุณหรือเขานะคะ เกี่ยวข้องกับคนราศีธนูได้นะคะ The Fool อืม ธาตุลม ลมไฟ ตอนนี้มีพลังงาน เอ่อ Knight of Swords ความพิเศษในตัวคุณที่เขาหาไม่ได้จากคนอื่น คุณเป็นคนที่มี passion สูงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ตอนนี้มีพลังงานธาตุไฟกับธาตุลมค่อนข้างชัด เป็นคนที่มี มีไฟในตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นคนที่มีความเก่งในระดับหนึ่งในเลเวลหนึ่ง เก่งกล้าสามารถ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ไม่กลัวกับปัญหาหรืออุปสรรคที่คุณต้องเจอต้องเผชิญ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ พลังงานเนี่ย ความพิเศษในตัวคุณที่เขาหาไม่ได้จากคนอื่นก็คือ คุณน่าจะเป็นคนนิ่งๆนะ พลังงานธาตุดินกับไฟกับลม ดูขรึมขรึมนิ่งๆ บางทีก็ดูเย็นชา แต่บทถ้าอารมณ์ร้ายหรือโมโหขึ้นมา คุณก็พายุดีๆเลยนะคะ พายุแบบพร้อมจะฟาดฟัน พร้อมจะพัดผ่าน พร้อมจะ คือน่ากลัวค่ะ พลังงานของคุณนะ ความพิเศษที่เขาเห็นในตัวคุณ คุณ คุณหรือเขานี่เกี่ยวข้องกับคนราศี ราศีพิจิกได้นะคะ มีพลังงานเดท คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยอะ มีทั้ง Death มีทั้ง Tower คุณหรือเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ หมายถึงอาชีพการงานนะคะ สายแพทย์เภสัชกรรม ร้านขายยา มูลนิธิ หมอพยาบาลได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ ถ้าเป็นธุรกิจก็ทำเกี่ยวกับ ร้านวัสดุก่อสร้าง เป็นผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือว่า หรือว่าเป็น contract คือทำเกี่ยวกับการก่อสร้างอะค่ะ ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้ มีพลังงาน The Tower คุณมีความเป็นผู้นำอะ คุณมีความเก่ง มีความฉลาด สติปัญญาดี เป็นคนไม่ยอมคน หมายถึงว่าไม่ยอมในที่นี้คือ คือเป็นคนที่ คือไม่ใช่จะให้คนอื่นมาเอาเปรียบได้ง่ายๆอะ พลังงานห้าไม้อะ คือไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนเกเรนะ แต่คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถูกผิดว่าไปตามเรื่องตามราว ถ้าคุณไม่ผิดแล้วมาหาว่า ว่าคุณผิดเนี่ย คุณจะไม่นี่เลย คุณจะไม่ยอมง่ายๆเลย เหมือนเหมือนไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบง่ายๆอะ เป็นคนทันคนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่มีความรักอิสระสูงมาก คุณหรือเขานี่ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโรงแรมได้นะคะ มัคคุเทศก์อย่างเงี้ย สายท่องเที่ยวได้นะคะ พลังงาน The Fool หรือไม่งั้นก็ทำเกี่ยวกับ สายงานด้าน ด้านกลางคืนนะคะ ผับบาร์คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ เป็นเป็นพลังงานด้านอาชีพนะ ทั้งคุณและเขาเกี่ยวข้องนะ อืม ความพิเศษในตัวคุณที่เขาหาไม่ได้จากคนอื่น ก็พิเศษนะคะ เท่าที่ผู้อ่านอ่านมา คุณเป็นคนที่มีความพิเศษเยอะเลยอะ ไม่เหมือนคนอื่น เก่งในสายงานที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียไม่เหมือนคนอื่น มีความคิดริเริ่ม มีความกล้าลองกล้าลุย ไม่กลัวอุปสรรค ไม่กลัวปัญหา คือเขาน่าจะเจอคนแบบ สไตล์เขาหรือเธอคนนี้นะคะ ที่ผ่านมาในชีวิต น่าจะเจอคนที่แบบสไตล์เดิมๆ อีหลอบเดิมๆ คุณหรือเขานี่น่าจะมีความห่างกันมากนะ ทั้งด้านอายุแล้วก็ฐานะ ผู้อ่านมีความรู้สึกมันเป็นไพ่เดทอะ ไพ่เดทเป็นคนทางไกลได้นะคะ คนที่มี power มากๆ คนที่มีความเป็นผู้นำ สั่งคนอื่นได้อย่างเงี้ย ทั้งคุณและเขาอะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงอะ สั่งสามารถสั่งได้ control ได้อย่างเงี้ย หรือไม่งั้น คุณหรือเขาก็มีครอบครัวมาแล้ว เป็นไปได้นะคะ พลังงานมันเป็นไพ่ major ไพ่ใหญ่นะ ความพิเศษที่เขาหาไม่ได้ในตัวคุณ ก็พิเศษจริงอะค่ะ ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่ อืม เดี๋ยวผู้อ่านขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อย อืม คุณเป็นคนที่รักอิสระมาก ผู้อ่านว่าคุณน่าจะเป็นคนโสดนะ โสดหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารได้นะคะ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง เป็นคนที่ ที่โฟกัสชีวิตตัวเองเป็นหลักอะค่ะ อืม พลังงานธาตุเหรียญขึ้นติดกันสามใบ Nine of Pentacles Page of Pentacles Three of Pentacles ธาตุดิน พลังงานไพ่เหรียญธาตุดิน เออคุณเป็นคนมีเซนส์แน่ ๆ เลยอะ High Priestess เกี่ยวคุณหรือเขาเกี่ยวข้องกับคนราศีมีนได้นะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์ มีเสน่ห์ มีอืม Six of Pentacles คุณเป็นคนมีเสน่ห์แบบลึกลับอะค่ะ <laughs> คุณอ่านใจคนอื่นได้นะ คุณอ่านใจคนอื่นออก High Priestess เนี่ย ราชินีพระจันทร์เนี่ย หรือไม่งั้นคุณหรือเขาก็ทำสายอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงาม ขายเสื้อผ้าเครื่องประดับ ร้านอาหาร ครีเอทีฟ มันสถาปนิก นักออกแบบตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เป็นไปได้นะ พลังงาน High Priestess เก้าเหรียญ หรือไม่งั้นคุณกับเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่อะค่ะ ที่มีราคา จิวเวลรี่มันก็มีราคาอยู่แล้วเนาะ เครื่องประดับที่มีราคา เพชรพลอยอะไรพวกเนี้ยก็คือรวมอยู่ในจิวเวลรี่อะเป็นไปได้นะคะ พลังงานเก้าเหรียญเนี่ย คุณเป็นคนมีเซนส์ มีเสน่ห์ ชวนให้หลงใหลอะค่ะ มีมีมีความที่แบบ บุคลิกดูลึกลับน่าค้นหา เดาทางยากจับทางไม่ไม่ออกไม่ถูก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยพลังงานค่อนข้างชัดเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ดูไพ่ใบนี้สิคะ High Priestess เนี่ย สวยนะคะ ไพ่สำรับนี้เด็กนี้สวยนะ ผู้อ่านขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อย โอ้โห คุณหรือเขาเกี่ยวข้องกับคนชาวราศีเมถุนได้นะคะ เมถุน The Lover หรือไม่งั้นก็ คุณหรือเขาเข้าไปอยู่ในพลังงานรักทางเลือกหรือเปล่าคะ เป็นไปได้นะ High Priestess กับเมถุนเนี่ย รักทางเลือก คือมีใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว อืม สิบถ้วย ไม่คุณกับเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมาดีลกันหรือเปล่าคะ เป็นไปได้นะ โอ้ พลังงาน Empress ขึ้น คุณหรือเขาเกี่ยวข้องกับคนวันศุกร์ได้นะคะ คุณมีความเป็น เป็นเจ้าแม่ <laughs> ผู้อ่านจะใช้คำไหนดี มีความเป็นเจ้าแม่ มีความเป็นผู้นำ มีมีความ มีความอ่อนโยน มีความอบอุ่น มีความเพียบพร้อม ความพิเศษที่เขาหาไม่ได้จากคุณ คุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ไพ่ The Empress เนี่ย ถ้าผู้หญิงได้ไพ่ใบเนี้ยก็คือที่สุด คือคุณพร้อมในทุกๆด้านนะคะ มีความพร้อมหมด หน้าที่การงานการศึกษาบางคนจบถึงโทได้นะคะ The Empress เนี่ย ถ้าคนที่เข้ามาชมแรนดอมเป็นผู้หญิงนะ คุณจบถึงปโทได้นะคะ หน้าที่การงานคุณดีหมดอะ มันมันไม่มีข้อเสียเลย The Empress หรือไม่งั้นคุณหรือเขาก็ทำเกี่ยวกับสายธุรกิจด้านเกษตรก็ได้นะคะ หมายถึงค้าแบบสินค้าเกษตรเงี้ยแต่เป็นระดับเป็นเจ้าของเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ลูกน้องทั่วไปมีทั้ง The Empress มีทั้งเก้าเหรียญเนี่ย ไพ่มันใหญ่อะค่ะไพ่ค่อนข้างใหญ่สิบถ้วยอีก ความพิเศษที่เขาหาไม่ได้ในตัวคุณ คุณเป็นคนที่ perfect อะค่ะในทุกๆด้านในสายตาเขานะ ในสายตาของคนคนนั้นที่มองมานะ เขาชอบอะไรในความพิเศษในความเป็นตัวคุณที่เขาหาไม่ได้ ก็ผู้หญิงอย่างคุณน่าจะหายาก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ perfect อะค่ะ สวยเก่งฉลาด หล่อฉลาดเท่ เก่งในสายงานที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ แต่การศึกษาทั้งคุณและเขาเป็นได้นะคะ ว่าระดับปโทนะ Empress นี่ปโทเลยนะคะ มีไพ่ The Fool อีกเกี่ยวกับต่างชาติได้นะคะ พวกคุณเป็นพลังงานของคนดวงใหญ่นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ เพราะไพ่ Major ขึ้น อืมเขาอยากจะ return อะพวกคุณน่าจะถอยหลังห่างจากกันมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะมีใครมีครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหม เป็นเรื่องของความรู้สึกสำนึกถูกผิดบาปบุญคุณโทษอะพลังงาน apology สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเขา อืม คุณเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยไพ่ใบนี้ออกมา confirm เลยนะคะ Beauty เนี่ย ค่อนข้างชัดว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นมาก เขามองคุณดีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เขาหาไม่ได้อะ ถึงแม้ชีวิตของคนคนนั้นน่ะ จะเจอคนมามากมายแค่ไหน แต่ว่าไม่มีใครเหมือนคุณนะคะ คุณเป็นคนที่พิเศษมากๆ ขึ้น High Priestess มากำกับ แล้วก็ The Empress เนี่ย ผู้อ่านว่าคนที่เข้ามาดู Random ส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นผู้หญิง ถ้าใช่นี่พลังงานของคุณเลยนะคะ Perfect อะค่ะ เป็นคนที่ Perfect ในทุกๆด้าน ไม่ต้อง ไม่ต้องขยายละ ได้ไพ่ The Empress นี่มันก็ชัดเจนละ หาไม่ได้หรอกค่ะ คนอย่างคุณอะ หายาก สมัยนี้ด้วย อืม เขาอยากจะย้อนกลับอะ เขาอยาก เขานึกถึงห้วงเวลาเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขาอะ มีไพ่ Return นะคะ เร็วๆนี้นะคะ บางเคสนะ อาจจะมีการทักหาจากคนเดิมๆนะคะ ที่หันหลังให้กันแล้วนะ เขาคิดถึงคุณตลอดนะคะ ที่ผ่านมาเขามีเรื่องปกปิดปิดบังคุณไว้แน่เลยอะหรือเขาให้คุณเป็นคนในความลับ จนคุณต้องเดินหันหลังออกมา จากความสัมพันธ์เดิมๆที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณ หรือไม่งั้นก็สำนึกในบาปบุญคุณโทษ ถ้ากรณีของของอีกฝ่ายมีครอบครัวนะคะ เอ่อเลือกไปโฟกัสที่ครอบครัวตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ถูกต้องนะ ในหลักความเป็นจริงของการใช้ชีวิตเราต้องยึดหลักความถูกต้องเป็นหลักนะคะ บางทีอะคนเราอะมันมันไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมาตามความตั้งใจของเราทุกอย่าง ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องอะค่ะ ถ้าในกรณีของทั้งคุณและเขามีครอบครัวอยู่แล้ว เลือกความถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะไพ่ใบนี้ออกมา confirm นะ ถ้าในกรณีพวกคุณหันหลังตัดจบกันไม่ใช่ครอบครัวกันแล้ว ก็คือเขารู้สึกเสียดายคุณนะคะ เพราะว่า คนที่ใช่ในเวลาที่ผิดอะไรประมาณเนี้ยผู้อ่านไม่รู้จะใช้วลีไหน นึกวลีนี้ออกก็เลยอ่าอยากจะพูดใน random นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random นี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนที่เข้ามาชม random นะคะ โชคดีมีความสุขสุขภาพดีร่ำรวยแข็งแรง ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ random หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ